สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเฮงๆพระเครื่องได้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะครับ ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ เช่นกันนะครับ ทางร้านเรา มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามาดูนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปเนาะและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับ ค่อยๆดูกันไปนะพี่นะ ค่อยๆดูกันไปเนาะ ถูกใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรักองค์ไหนโทรมาปิดกับเราได้เลยนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือยังดูแล้วรูปภาพไม่ชัดเจนยังไงก็ทัก ไอ ดี ไลน์มาดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะพี่นะ มารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะ จอบ จอบใหญ่ไข่ปลาหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าพี่ ปีหนึ่งห้านะฮะ กะไหลทองเดิมๆเลยพี่ นี่ฮะ จอบใหญ่ไข่ปลา ปีหนึ่งห้า เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลย ขออภัยแป๊บหนึ่งพี่ นี่จอบใหญ่ไข่ปลานะพี่นะ นี่ฮะ เก่าๆสวย เหรียญสวยๆเลยนะ มีเม็ดเนื้อเกินเห็นไหมพี่ มีเม็ดเนื้อเกินนะฮะ นี่ มีเส้นขีดนะฮะ คมๆมาเลยนะนี่นะพี่นะ ดูขอบตัดพี่ ขอบตัดเดิมๆเลยนะพี่นะ นี่ขอบตัดด้านล่างเห็นไหมพี่ นี่ฮะ สวยๆเลยดูด้านหลังพี่ นี่ด้านหลังนะฮะ กระไหลทองสวยๆนะ หลวงพ่อเงินนะฮะ จอบใหญ่ไข่ปลาปีหนึ่งห้า เก่าๆสวยๆเลยพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ สวยเดิมเลยพี่ นี่เหรียญสวยมากเลยนะครับ เหรียญนี้เหรียญเป็นเหรียญสวยเลยนะพี่นะ เวลาส่องมันจะสะท้อนแสงนะพี่เนาะ นี่ผมขอ หกร้อยบาทพี่ หกร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด เสมาหลวงปู่ทวดนะ พอขีดนะพี่นะ นี่ สวยๆเลย เสมาพ่อทวดนะพี่นะ นี่เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะ ดูนะฮะ นี่ดูที่ นี่ฮะ สวยเดิมเลยครับพี่ดู ดูขอบตัดพี่ นะฮะ นี่ฮะ พอขีดนะพี่เนาะ นี่พระอาจารย์ทิมหน้าใหญ่ๆเลยนะพี่นะ พระอาจารย์ทิมหน้าใหญ่ๆกันเลย ดูเส้นเสี้ยนนะพี่นะ เส้นขนแมวขึ้นเต็มเลยนะพี่นะ จมูกโด่งๆกันเลย ดูขอบตัดพี่ ขอบตัดเดิมๆเลยพี่ดู เนี่ยสวยเดิมเลยนะพี่นะ นี่หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ผมขอห้าร้อยบาทพี่ ห้าร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนะ เหรียญเซ็งลีฮอนะพี่นะ เหรียญเซ็งลีฮอหลวงพ่อเกษมเขมมะโกพี่ นี่ วันนี้เราจะมาพบกับเหรียญกะไหลทองนะพี่นะเหรียญกะไหลทองล้วนๆเลยพี่ สวยๆเก่าๆกันเลยพี่ดูนะฮะนี่ ขอบตัดเดิมๆกันเลยนะพี่นะ นี่สุสานไตรลักษณ์ลำปางฮะเหรียญเซ็งลีฮอพี่ เฮงเฮงนะพี่นะนี่เฮงเฮงนะพี่นะ ขอบปิ้นปิ้นเลยเดี๋ยว หูปิ้นปิ้นพี่ขอบตัดสวยๆเลยนะพี่นะ นี่สวยเดิมเลยนะเหรียญเซ็งลีฮอหลวงพ่อเกษมขอ ห้าร้อยบาทครับต่อมาเป็นเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนนะฮะ ปีสี่สามพี่วัดป่าหนองรมพี่ มังกรคู่หลวงปู่หมุน นี่ต่อโค้ดสวยๆเลยนะพี่นะ เก่าๆเลยเหรียญดูมังกรคมชัดเลยพี่นะนี่ สวยเดิมเลยพี่สวยเลย นี่ดูขอบตัดนะพี่นะ นี่สวยๆเลยครับดูด้านหลังยันห้าคมๆเลยนะพี่นะ นี่ของดีจังหวัดสระแก้วพี่ของดีจังหวัดสระแก้วพี่ สวยเก่าเดิมเลยพี่ดูนะฮะนี่ นี่ครับสวยเก่าเดิมเลยพี่นี่ผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลนพี่ อันนี้รุ่นหูเชื่อมนะพี่นะ หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่นะมีรอยจานซ้ายขวาพี่ หูเชื่อมห่วงเชื่อมรอยจานซ้ายขวาคมๆเลยนะพี่นะ สวยเดิมเลยดูขอบนะพี่ ขอบตัดเดิมๆด้านหลังมีรอยยันนะมีเนื้อนูนๆตรงกลางไงพี่ นี่ฮะหูเชื่อมห่วงเชื่อมสวยๆเลยพี่ เนี่ยขอบตัดเดิมๆเลยครับขอบตัดเดิมๆหลวงปู่ไข่นะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวง พ่อคงวัดบางกระพร้อมนะฮะนี่เหรียญปาดตาลหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมสองสี่แปดหกนะ เหรียญนี้ก็ไล่ทองสวยมากเลยพี่ สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมพี่หน้าตาคมชัดมีเส้นเนื้อเกินอยู่ที่บ่าขึ้นไปเห็นไหมพี่ สวยเก่าเลย นี่ฮะ นี่สวยๆเลยนะพี่นะเหรียญนี้พี่ สวยเลยครับ เก่าๆสวยๆเลยนะนี่ผมขอหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญชินราชนะฮะเหรียญชินราช หลังพระนเรศวรพี่ เหรียญชินราชหลังพระนเรศวรสวยๆเลยพี่ นี่ฮะ เก่าๆเดิมๆเลยนะพิษณุโลกพี่เหรียญชินราชพิษณุโลกนะพี่นะ นี่ขอบเดิมๆเก่าๆเลยนะพี่นะ หลังพระนเรศวรมหาราชพี่หลังพระนเรศวรมหาราช นี่ผู้คู่เอกราชให้ไทยนะพี่นะนี่สวยเก่าเดิมเลยนะผมขอ ห้าร้อยบาทพี่ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินพี่ หลวงพ่อเงินหลังกรมหลวงชุมพรนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะหลังกรมหลวงนะฮะเนื้อขีดเนื้อเกินบนบ่าพี่ คมคมชัดๆเลยนะพี่นะดูสวยเดิมผิวเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ ผิวเดิมๆเลยนี่กระไหลทองเดิมๆเลยนะพี่นะหน้าตาคมชัด นูนๆสวยๆดูขอบตัดเดิมๆเลยพี่นี่ สวยเดิมนะกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พี่นี่สวยเลย ดูหน้าตามีขีดอยู่ในตาด้วยนะพี่นะเห็นไหมพี่เม็ดตาคมๆเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ นี่ดูนะครับอันไหนไม่ชัดยังไงก็ทักไลน์มาได้นะพี่นะ ทักไลน์มาดูรูปเพิ่มเติมกันได้นะพี่นะ นี่เก่าๆสวยๆเลยนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทนะฮะต่อมาเป็นหลวงพ่อเพชร วัดศรีเวียงชัยยาพี่อันนี้ก็ลงใต้กันหน่อยนะพี่นะ หลวงพ่อเพชรวัดศรีเวียงชัยยานะพี่นะ นี่สวยๆกันเลยเป็นเหรียญเก่าๆพี่เหรียญเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะ นี่สวยเลยดูขอบตัด เนี่ยพี่เก่าๆเดิมๆเลยพี่ดูนะฮะพี่นะนี่ดูเลย สวยเดิมเลยนะพี่นะ นี่ขอบเดิมๆเลยนะหลวงพ่อเพชรวัดศรีเวียงพี่ผมขอห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียวนะ หลวงพ่อเขียววัดหลงมนปีหนึ่งสามนะพี่นะ นี่สวยเลยยอยักษ์มีขีดเนี่ยเนื้อเกินพี่สวยๆเก่าๆข้างหูมีขีดยาวๆเลยนะพี่นะ ข้างหูมีขีดยาวๆสวยๆเลยนะ วันนี้มาพบกับเหรียญกะไหลทองล้วนๆกันเลยนะพี่นะกะไหลทองล้วนๆเลยนะวัดหลงมนปีหนึ่งสามพี่สวยเดิมเลยพี่นี่สวยเดิมเลยนะมีขีดเนื้อเกินเห็นไหมครับ เก่าๆเลยเนื้อเกินพี่ สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะฮะนี่ สวยเดิมแบบนี้ก็ขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาพี่ต่อมาเป็นหลวงปู่ขาวพี่วัดถ้ำกองเพลพี่นี่ปีศูนย์เก้า หลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลพี่ ของดีเมืองอุดรพี่นี่สวยๆเลยพี่หลวงปู่ขาวนะพี่นะ วัดถ้ำกลองเพลนะฮะหน้าตาคมชัดจมูกมีร่องรอยโดนนะร่องรอยโดนนิดหน่อยนะพี่นะ นี่เส้นผมคมชัดนะเป็นเหรียญกระไหลทองเดิมๆเลยพี่กระไหลเดิมๆเลยพี่ นี่ดูขอบตัดเดินสวยๆเลยนะพี่นะขอบตัดเดิมๆเนี่ยมีรอยนูนๆอยู่ตรงนี้เห็นไหม ตรงกลางแล้วพี่นะ นี่ปีศูนย์เก้าพี่อักขระยันคมชัดสวยๆเก่าๆเลยพี่ สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่ นี่ขอบตัดเดิมๆนะครับหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลผมขอห้าร้อยบาทพี่ต่อมาเป็นหลวง พระอาจารย์ฟั่นนะเหรียญรุ่นเก้าพระอาจารย์ฟั่นวัด อุดมสมพรนะพี่นะบล็อกงามเอกพี่นี่สวยๆเลยนะเป็นเนื้อทองฝาบาทแล้วพี่นี่ เหมือน สวยๆเก่าๆเลยนะพี่นะนี่เดิมๆเลย งามเอกสวยๆเลยนะพี่พระอาจารย์ฟั่นอาจาโลพี่ พระอาจารย์ฟั่นอาจาโลนะพี่นะนี่สวยเดิมเลยนะพี่นะ นี่ฮะนี่วัดอุดมสมพรดิ นี่เนื้อเกินเนี่ยพี่นี่เก่าๆสวยๆเลยนะขอบตัดพี่ สวยเดิมเลยนะนี่ผมขอ ห้าร้อยบาทเช่นกันนะฮะต่อมาเป็นหลวงพ่อศิลป์วัดหนองเต่าพี่หลวงพ่อศิลป์วัดหนองเต่าพระครูไทยธรรมวินิต สวยๆเก่าๆเลยนะพี่นะนี่สวยเดิมเลยพี่ดูรูปเหรียญนะ ดูเหรียญนะพี่นะสวยเดิมเลย นี่เก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่ อักขระยันคมชัดนะพี่นะ นี่สวยเดิมเลยพี่ดูขอบตัดเดิมๆนะพี่นะนี่ สวยๆแบบนี้ก็ผมขอเพียงห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญพระแก้วพระแก้วมรกตนะฮะวัดพระศรีรัตนศาสดารามปีสองสี่เจ็ดห้านะพี่นะเป็นหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่นะนี่หูเชื่อมห่วงเชื่อมสวยๆเลยนะพี่นะ พระแก้วมรกตพี่พระแก้วมรกตสวยเดิมเลยนะพี่นะ นี่เขาขอบนะพี่นะนี่ หูเชื่อมห่วงเชื่อมงานร้อยห้าสิบปีนะพี่นะนี่ สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่เหรียญพระแก้วมรกตพี่สวยเก่าเดิมแบบนี้ผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทต่อเหรียญไปเหรียญต่อมาเป็นเหรียญร้อยปีพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตพี่นี่พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต สวยๆเลย นี่สวยเก่าเลยเก่าเดิมเลยพี่เหรียญร้อยปีนะพี่นะ นี่มีเนื้อเกินเห็นไหมพี่ ขีดยาวๆที่สลีขึ้นไปแล้วใต้ล่างต่อเต่าแล้วพี่นะ สวยๆเก่าๆเลยนะพี่นะ ขอบตัดเดิมๆกันเลยครับพี่ขอบตัดเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่สวยเลยเหรียญร้อยปีหลวงปู่มั่นพี่ร้อยปีหลวงปู่มั่นนะบอใบไม้มีขีดเลยพี่ สวยเดิม นี่เก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่ผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญพ่อทวดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พี่นี่ปีศูนย์แปดพี่ นี่ ดูหน้าตาคมชัดเลยนะพี่นะนี่ นี่ สวยๆเก่าๆนี่สวยเดิมเลยพี่ดูนะฮะ นี่ฮะ นี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้พี่ วัดช้างให้ผมขอห้าร้อยบาทเช่นกันนะฮะต่อมาเป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วหลวงปู่เผือกหลังพระพุทธพี่ เสมาหลวงปู่เผือกหลังพระพุทธดูมีเส้นที่หูเห็นไหมพี่ ฝั่งซ้ายสั้นฝั่งขวายาวๆแล้วพี่นะนี่ กะไหลทองเดิมๆและทองแดงกะไหลทองนะฮะนี่ มีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้ฮะ ใต้ขาโตเห็นไหมพี่สวยๆเลยเหรียญนี้เก่าๆเลยนะพี่นะ นี่ดูขอบตัดนะพี่ หลังพระพุทธเดิมๆเส้นเสี้ยนเต็มเหรียญเลยเห็นไหมพี่เส้นเสี้ยนเส้นขนแมว วิ่งเต็มเหรียญเลยนะพี่นะนี่ดูขอบตัดนะพี่นะ นี่ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วพี่ผมขอห้าร้อยบาทนะฮะต่อมาเป็นหลวงพ่อชม วัดพุทธไทยสวรรค์พี่หลวงพ่อชมวัดพุทธไทยสวรรค์เสมาหลวงพ่อชมวัดพุทธไทยสวรรค์นะฮะมีเนื้อเกินสามขีดเห็นเห็นชัดๆเลยนะพี่เนาะ สองสี่เจ็ดศูนย์สวยเก่าเลยนะพี่นะอันนี้เก่าเดิมเลยพี่ ดูนะฮะนี่ดูขอบตัดนะพี่นะนี่ เดิมๆเลยดูอักขระยันคมชัดเนื้อเกินคมๆเลยพี่ นี่สวยเลยนะพี่นะนี่มีเนื้อเกินเห็นไหมพี่ เสมาหลวงพ่อชมวัดพุทธไทยสวรรค์พี่ผมขอ ห้าร้อยบาทพี่แคปไปเลย ต่อมานะพี่นะต่อมาเป็นหลวงพ่อตู้วัดศรีสะช้างพี่หลวงพ่อตู้ วัดศรีสะช้างนะฮะหน้าตาคมๆเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยนะดูเส้นขนแมวนะเส้นผ่าเลยพี่เหมือนเป็นผ่าตรงหูยาวมาถึงฝั่งอันนี้เลยพี่ ดูเส้นเสี้ยนคมๆเลยนะพี่นะนี่เห็นไหม คมชัดทุกจุดเลยนะพี่นะ นี่สวยเดิมเลยพี่ดู นี่สองห้าหนึ่งสองพี่ปีสองห้าหนึ่งสองเส้นเสี้ยนคมชัดเลยนะพี่นะ เส้นเสี้ยนคมๆชัดๆกันเลยนะพี่นะนี่ ผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทต่อมาไปเหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์นะเหรียญอาร์มนะพี่นะ เก่าๆสวยๆหลวงพ่อโสธรวัดโสธรวรารามนะพี่นะนี่สี่กับหกหางชนกันเลขหกมีขีดด้านล่างด้วยเห็นไหมพี่ มีเนื้อเกินตรงนี้เห็นไหมพี่เห็นไหมตรงอุอุนะพี่นะ สวยๆเก่าๆเลยหูยันยานนะฮะนี่เส้น ขนแมวเห็นไหมเส้นเสี้ยนวิ่งเต็มเลยพี่ สวยเก่าเดินเลยนะนี่ ขอบเดิมๆเลยพี่นี่ดูสวยๆเก่าๆเลยพี่เห็นไหม เหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรวัดโสธรวรารามพี่ผมขอ ห้าร้อยบาทนะฮะต่อมาเป็นเหรียญชินราชหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่าพี่ชินราชพิมพ์นมโตหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะฮะเก่าๆสวยๆเลยพี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ นี่ฮะขอบกระบอกพี่ขอบกระบอกสวยเดิมเลยพี่ดูนะฮะนี่ อักขระยันคมชัดนะฮะยันใบพัดคมๆนะฮะเม็ดด้านบนจางๆด้านล่างคมๆนะพี่นะเม็ดไข่ปลาเนาะนี่ขอบ ขอบเดิมๆนะนะผมขอห้าร้อยบาทครับพี่ห้าร้อยบาทถ้ามาเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยพี่ หลวงพ่อรวยนะต่อคดเก้าหนึ่งนะมีเลขเก้าหนึ่งนะพี่นะนี่ หลวงพ่อรวยวัดตะโกพี่แล้วรวยยั่งยืนไหมพี่นี่ เหรียญแอปเปิลเนาะ เหรียญแอปเปิลหลวงพ่อรวยพี่นี่วัดตะโกพี่ อยุธยา เก้าหนึ่งสวยๆเลยนะพี่นะนี่ หน้าตาคมชัดเลยพี่ สวยเดิมเลยนะกระไหลทองนี่แบบโอ้โหแจ่มมากองค์นี้ สวยมากเลยนะพี่นะ นี่รวยยั่งยืนพี่สวยเก่าเดิมเลยนะพี่นะดูดูเหรียญดูนะพี่นะ ไม่ชัดยังไงก็ทัก ไอ ดี ไลน์มาดูได้นะพี่นะนี่สวยเดิมเลยนะหลวงพ่อรวยนะพี่นะ นี่ผมขอเก้าร้อยบาทพี่เก้าร้อยบาทนะฮะต่อมาเป็นเหรียญโล่ใหญ่ อาจารย์เฮงเนี่ยไพวันนะเหรียญโล่ใหญ่นะพี่นะหูเชื่อมนะพี่นะนี่ซื้อเหรียญพรมสีหน้าอาจารย์เฮงนะพี่นะ หน้าตาคมคมชัดๆกันเลยนะพี่นะดูนะฮะนี่หูเชื่อมห่วงเชื่อม เก่าๆสวยเดิมเลยนะพี่นะ นี่เห็นไหมพี่กะไหลทองสวยๆดู เป็นหลังเป็นแอ่งกระทะนะพี่มีรอยนูนๆนะพี่นะนี่หลังเป็นแอ่งกระทะนะ เหรียญโล่ใหญ่อาจารย์เฮงไพวันพี่ สวยเลยพี่ถ้าดูได้ตาเปล่าจะสวยมากเลยนะขอห้าร้อยบาทนะพี่เนาะ ห้าร้อยบาทนะฮะ <coughs> ต่อมาพี่ต่อมาเป็นเหรียญแปดรอบนะฮะแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปีหนึ่งแปดพี่เหรียญแปดรอบนะพี่นี่เก่าสวยเดิมดูเม็ด กันนี้นะเม็ดผดพี่ เป็นเหรียญเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่มีต่อโค้ดที่สังกติและมีตัวทอ ตัวทออยู่ที่ปลายสังกติเห็นไหมพี่ มีเนื้อเกินอยู่ด้านล่างเห็นไหมพี่เนี่ยสองขีดสามขีดนะสวยเก่าเลยพี่ นี่ฮะดูขอบตัดพี่ ขอบตัดนี่เห็นไหมพี่เดิมๆเลยนะพี่นะมาดูด้านหลังกันครับพี่ นี่ฮะ เหรียญแปดรอบนะฮะนี่สวยๆเก่าๆดูยันมีเนื้อเกินเห็นไหมพี่โหปิ้นๆเลยนะพี่นะ เก่าสวยเดิมเลยนะพี่นะนี่ นี่ฮะเหรียญแปดรอบหลวงปู่ทิมนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อดุลนะวัดบูรพารามปีศูนย์แปดนะหลวงพ่อดุลนะหน้าตาคมชัดเลยนะ มีเส้นบนศีรษะเห็นไหมวิ่งไปที่ยันพี่คมๆชัดๆเลยนะพี่เส้นเนื้อเกินนะพี่เนาะ สวยเดิมเลยเด้หลวงพ่อดูลนะหลวงพ่อดูลอันนี้จะเขียนหลวงพ่อดูลนะ ชื่อท่านจะหน่อยมีที่ติ่งหูจะมีเนื้อเกินเห็นไหมพี่ที่ปลายหูจะมีเนื้อเกินนะพี่นะขอบตัดเดิมๆนี่สวยๆเป็นเหรียญบางๆนะไม่หนามากนะ นี่ฮะเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่สวยเลยดูหูห่วงนะไอ้ดูห่วงไอ้ดูหู สวยๆเก่าๆเลยนะพี่นะพูดผิดนะก็ขออภัยด้วยนะพี่นะนี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะพี่นะผมขอห้าร้อยบาทเช่นกันนะต่อมาเป็นหลวงปู่เผือกนะฮะวัดกิ่งแก้วและเหรียญสี่เหลี่ยมหลวงปู่เผือกนะ นี่สวยๆเลย เก่าเดิมเลยพี่นี่ปลายนี่จะมีเนื้อเกินเห็นไหมพี่มีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้เห็นไหมพี่ ใต้เม็ดไข่ปลานะพี่นะดูนะฮะนี่สวยเดิมเลยหลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้วพี่นี่สวยสวยเลยพี่ดูขอบตัดนะ นี่ฮะนี่เนื้อเกินเห็นไหมพี่ยันห้า เป็นเม็ดผดเป็นเนื้อเกินเป็นเส้นขนแมว เต็มเลยนะพี่นะตามตำราเลยพี่นี่ หลวงปู่เผือกผมขอห้าร้อยบาทเช่นกันนะฮะต่อมาเป็นหลวงพ่อเผานะพ่อเผาวัดถ้ำตะโกรุ่นแรกสอง สี่หกแปดพี่ นี่ หลวงพ่อเผาพี่หลวงพ่อเผานะพี่นะ พระพุทธ พุทธ อะไรเนี่ยพุทธสาราจารย์จาริเผา สวยเดิมเลยพี่ดู เก่าๆเดิมๆเลยนี่ เห็นไหม เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ฮะหลวงพ่อเผาวัดถ้ำตะโกพี่ผมขอห้าร้อยบาทเช่นกันนะต่อมาพ่อท่านนุ้ยนี่พ่อท่านนุ้ยวัดอัมพารามนะพี่นะสองสี่แปดเอ้สองสี่เจ็ดเก้า สวยๆหลังเสือนะพี่นะ หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่นะ หูเชื่อมห่วงเชื่อมสวยๆเลยนะแวะมาภาคใต้กันอีกแล้วนะพี่เนาะพ่อท่านหนุ่ยนะนี่สวยๆเก่าๆเลยนะพี่ได้ดูนะฮะนี่ สวยเลยลูกศิษย์ลูกหาท่านใดนะฮะนี่เข้ามาก็ มาบูชาไปครอบครองได้นะพี่นะ นี่สวยเก่าเดิมเลยนะพี่นะ นี่ฮะสวยๆเดิมๆกันแบบนี้นะพี่นะนี่ผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะฮะต่อมาเป็นหลวงพ่อสวนพี่หลวงพ่อสวนนะฮะวัดสำโรงพี่วัดสำโรงนะอุบล สองห้าสองศูนย์นะแต่มาสองห้าสองศูนย์นะหลวงพ่อสวนพี่ นี่หลวงพ่อสวนมีต่อโค้ดด้วยนะพี่นะมีต่อโค้ดด้วยนะฮะ หางลอลิงเหมือนจะมีหางวอแหวนก็มีเนื้อเกินนะพอพา นี่ สวยๆเก่าๆเป็นกระไหลทองโบราณเลยนะพี่นะนี่กระไหลทองเดิมๆเลยนะพี่นะนี่สวยๆดูพื้นเหรียญแบบทุกขระทุกขระหน่อยนะพี่เนาะ นี่ หน้าตาคมชัดดูหูดูอะไรนะพี่นะ ขอบตัดเดิมๆเลยครับขอบตัดเดิมๆเลยพี่ นี่ฮะ วัดสำโรงนะฮะนี่สวยๆเลยเนื้อเกินไม่หลังไอ้เราปลายลอลิงพี่ สวยเดิมเลยนะพี่นะสวยเดิมแบบนี้ผมขอ ห้าร้อยบาทพอพี่ห้า ห้าร้อยบาทครับต่อมาพี่ต่อมาเป็นหลวง พ่อพรวัดหนองแขมรุ่นแรกนะพี่นะหลวงพ่อพรวัดหนองแขมนะพี่นะ นี่สวยๆเดิมๆเลยเลขสองมีเนื้อเกินเห็นไหมพี่ยาวๆเลยนะพี่นะนี่ สวยๆเลยดูนะฮะนี่ หน้าตาคมชัดเลยนะพี่นะสวยเก่าเดิมเลย นี่สวยเลยนะพี่นะนี่หลวงพ่อพรวัดหนองแคมาครายันคมชัดหูไม่เหมือนใครเลยหูขวางนะพี่น้องหูขวางยิ่งใหญ่เลยนะพี่นะ ใหญ่กันเลยนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะผมขอ ห้า ร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวงพ่อสาย หลวงพ่อสายวัดพยัคฆารามพี่วัดพยัคฆารามนะสองสี่แปดสองนะเหรียญหันข้างหลวงพ่อสาย วัดพยัคฆารามหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่นะ หูเชื่อมห่วงเชื่อมสวยๆเลยจมูกโด่งๆหน้าตาคมชัดเลยพี่ ขอบเดิมๆเลยนะพี่นะนี่สวยเก่าเลยพี่ดูนะฮะ พระครูสองวาวโสพลหรือหลวงพ่อสายที่ระลึกในงานทำบุญอายุแปดสิบห้าปีนะพี่นะสวยๆเก่าๆเลย นี่สวยเดิมเลยพี่นี่ผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ ต่อมานะเป็นเหรียญพระอาจารย์ทิมนี่ฮะเหรียญขันน้ำมนต์วัดละหารไร่พี่เหรียญขันน้ำมนต์วัดละหารไร่หลวงปู่ทิม อิสิริโกพี่ดูต่อโค้ดนะฮะคมๆชัดๆเลยนะนี่เก่าสวยเดิมเลยนะพี่นะ นี่เขียนเป็นเหรียญสวยๆเลยดูขอบวิ่งคมๆเลยนะพี่นะนี่เห็นไหมพี่ลองรอย สวยเลยพี่ดูขอบนะนี่ดูดูพี่ สวยเดี๋ยวดูด้านหลังนะพี่นะนี่เป็นเหรียญขันน้ำมนต์วัดละหารไร่ที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์ยันห้าคมๆเลยพี่ยันห้าคมๆสวยเก่าเดิมเลยนะ อันนี้สวยเก่าเดิมนะนะผมขอห้าร้อยบาทที่ต่อมาเป็น เสมานะฮะพิธี พ่อแก่นะเสมาพ่อแก่ที่ระลึกไหว้ครูนะพี่นะเป็นเหรียญไหว้ครูหลวงพ่อแก่หลังตะโพนนะพ่อแก่หลังตะโพนพี่สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะสอสอสอนี่เก่าเดิมเลยนะพี่นะนี่เหรียญไหว้ครูนะพี่นะสวยๆเลยพี่ดู นี่ดูนะครับนี่เก่าเดิมเลยหลังตะโพนเห็นไหมพี่ปีหนึ่งสามเนาะ หลังตะโพนปีหนึ่งสามเหรียญนี้เก่าเลยครับพี่เก่ามากเลยนะนี่ผมขอ ห้าร้อยบาททอนะครับต่อมาเป็นเสมาหลวงพ่อไปนะฮะวัดกำแพงพี่เสมาหลวงพ่อไปวัดกำแพงพี่ นี่ฮะ เก่าๆกันเลยนะพี่นะนี่เม็ดปูดปูดขึ้นมาเลยหน้าตาได้ดูนะพี่นะ สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่ เอ้ยกล้องไม่ค่อยชัดหรือจับไม่นิ่งนะพี่นะนี่เป็นเหรียญหนาๆเลยนะพี่นะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปสอง สี่เจ็ดแปดนะที่ระลึกในเส้นผ่านะฮะนี่หูปิงปิ้นปิ้นเลยหูปิงปิ้นปิ้นเลยนะนี่ผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ต่อมาเป็นเหรียญนาคปกพี่เหรียญนาคปกสองหน้านะพี่หน้านี่เหรียญนาคปกสองหน้า สวยๆเลย นี่ฮะ เหรียญนาคปกสองหน้านะฮะนี่สวยๆเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยเดิมเลยพี่สวยเดิมเลยนะพี่นะดูขอบเดิมเดิม นี่ฮะเหรียญนาคปกสองหน้านะพี่นะ นี่สวยเก่าเลยพี่นี่สวยมากเลยนะเหรียญนี้สวยมากเลยถ้าไปเลี่ยมขึ้นเลี่ยมทองขึ้นคอนี่แบบว่าโอ้โห อารามเลยนะพี่นะสวยทุกเหรียญเลยพี่นี่สวยทุกเหรียญเลยนะขอห้าร้อยบาทนะพี่นะ อ่าดูให้ชอบนะพี่ดูชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจก่อนนะพี่นะถูกใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรักองค์ไหนโทรมาปิดกับเราได้เลยนะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ ทางร้านเรายินดีให้บริการทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะพี่เนาะและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงด้วยนะครับร้านเฮงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ